รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในรายวิชาทักษะการเรียนรู้ทร21001 ค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของวิชาทักษะการเรียนรู้นั้นนะคะ เราก็ควรที่จะมารู้ในเรื่องของโครงสร้างรายวิชาทักษะการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบทที่ 1 นะคะการเรียนรู้ด้วยตนเอง บทที่ 2 การใช้แหล่งเรียนรู้ บทที่ 3 การจัดการความรู้ บทที่ 4 การคิดเป็น บทที่ 5 การวิจัยอย่างง่าย และบทที่ 6 นะคะ ทักษะการเรียนรู้และศักยภาพของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะ เราก็มารู้กันก่อนว่าขอบเขตเนื้อหาของการเรียนรู้ด้วยตนเองมีอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องที่ 1 ความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรื่องที่ 2 การกำหนดเป้าหมายและการวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรื่องที่ 3 ทักษะพื้นฐานการศึกษาหาความรู้ ทักษะการแก้ปัญหาและเทคนิคในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเรื่องที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยในการเรียนรู้ด้วยตนเองประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้ครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้นักศึกษาได้ทำกันนะคะ นักศึกษาก็เตรียมสมุดกับปากกาไว้ให้พร้อมเลยนะคะ นักศึกษาก็จะเลือกข้อที่ถูกที่สุดเท่านั้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่าการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก เป็นการประเมินความก้าวหน้าของตนเอง ข เป็นการดำเนินการด้วยตนเองและความร่วมมือของชุมชน ค เป็นการเรียนรู้ตามความสนใจและความต้องการของตนเอง ง เป็นการเรียนรู้ตามความสนใจและความต้องการของตนเอง รู้จักแสวงหาทรัพยากรของการเรียนรู้ ค่อยๆคิดนะคะนักศึกษา ข้อ 2 ข้อใดคือการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก โทรศัพท์ถามอาจารย์ ข สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ค ยืมหนังสือเพื่อนมาอ่าน ง จ้างอาจารย์มาสอน ข้อ 3 ข้อใดคือทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ด้วยตนเองก การฟัง ข การพูด ค การอ่านและการเขียน ง ถูกทุกข้อ ข้อ 4 No ได้ให้ลักษณะการเรียนรู้ด้วยตนเองคือข้อใด ก สัญญาณการเรียน ข จัดทำโครงงาน ค จัดทำแฟ้มสะสมงาน ง จัดทำฐานข้อมูล ข้อ 5 ข้อใดคือวิธีการดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก การกำหนดจุดมุ่งหมาย ข การออกแบบแผนการเรียน ค การประเมินผล ง ถูกทุกข้อ ข้อ 6 อันดับแรกสุดของการเรียนรู้ด้วยตนเองคือข้อใด ก การออกแบบแผนการเรียน ข การแสวงหาแหล่งวิทยาการ ค การกำหนดจุดมุ่งหมายในการเรียน ง การวิเคราะห์ความต้องการของการเรียน ข้อ 7 ข้อใดคือประโยชน์การประเมินผลการเรียนโดยใช้แฟ้มสะสมงาน ก ผู้เรียนสามารถแสดงความสามารถในการทำงาน ข เป็นการวัดความสามารถในการเรียนรู้
ข้อค ช่วยให้ผู้เรียนแสดงให้เห็นการเรียนรู้ที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม
ง ถูกทุกข้อ ข้อ 8 ลักษณะที่สำคัญของการประเมินตามสภาพจริง ก ให้ความสำคัญของการพัฒนาการเรียนรู้ ข ยึดถือเหตุการณ์ในชีวิตจริง ค มุ่งเน้นการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย ง ถูกทุกข้อ ข้อ 9 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก การวิเคราะห์ความต้องการของตนเอง ข การกำหนดจุดมุ่งหมาย ค การแสวงหาแหล่งวิทยาการ ง การเก็บรวบรวมแฟ้มสะสมผลงาน ข้อ 10 หากต้องการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากหนังสือเรียน นักศึกษาควรเลือกใช้วิธีใดที่ดีที่สุด ก ถามเพื่อน ข ศึกษาจากผู้ปกครอง ค ยืมหนังสือจากเพื่อนคนอื่นมาอ่าน ง ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ต ค่ะครบ 10 ข้อแล้วนะคะสำหรับข้อคำถามแบบทดสอบก่อนเรียนไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะถ้าสมมติว่านักศึกษาท่านใดไม่ทันนะคะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองวันนี้นะคะครูก็มีรูปมานำเสนอนะคะบุคคลที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่จบในด้านของปริญญาแต่เขาเป็นผู้ที่ สำเร็จในเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะ นักศึกษาดูนะคะนักศึกษาพอจะรู้จักไหมคะว่าบุคคลท่านนี้คือใครนี่คือสตีฟ จ็อบส์นะคะซึ่งเป็นผู้สำเร็จด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะถ้าเราได้ศึกษาประวัติของสตีฟ จ็อบส์นะคะก็จะรู้ว่าสตีฟ จ็อบส์นั้นเป็นชาวอเมริกันนะคะและเป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ซึ่งบริษัท Apple นี้นะคะก็ได้ผลิตอะไรคะนักศึกษาพอจะรู้ไหมคะสมาร์ทโฟนในรูปแบบของ iPhone และ iPad นั่นเองนะคะถ้าได้ศึกษาในเรื่องของการจบการศึกษาของสตีฟ จ็อบส์ก็จะพบว่าสตีฟ จ็อบส์จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายนะคะแล้วก็เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาซึ่งการเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานั้นนะคะสตีฟ จ็อบส์ได้เข้าเรียนเพียงแค่ 6 เดือนนะคะระหว่าง 6 เดือนนั้นนะคะเขาก็ได้เรียนรู้แล้วก็เขามีความสนใจอยู่แค่วิชาเดียวคือวิชาการออกแบบอักษรนะคะซึ่งทำให้เขาได้นำความรู้ความสนใจที่เขาได้เรียนรู้วิชาการออกแบบอักษรนั้นนะคะนำมาพัฒนาในเรื่องของการออกแบบอักษรให้มีความหลากหลายนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สำเร็จในด้านของการประกอบอาชีพของชาวต่างชาตินะคะเรามาลองกันดูกันสิว่าประเทศไทยเราล่ะคะใครที่ประสบผลสำเร็จนักศึกษาลอง คิดดูสิคะว่าใครเดี๋ยวครูจะให้ดูรูปนะคะค่ะนักศึกษาคะนักศึกษาดูรูปนี้คุ้นๆไหมคะนี่ค่ะคือคุณตันภาสกรนทีนั่นเองหรือเป็นที่รู้จักกันคือในนามบริษัทอิชิตันกรุ๊ปนั่นเองนะคะซึ่งบริษัทอิชิตันกรุ๊ปก็คือเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มนะคะไม่ว่าจะเป็นอิชิตันหรือว่าเย็นๆนักศึกษาบางท่านนี่คงจะชื่นชอบเช่นเดียวกันนะคะถ้าเราได้ศึกษาประวัติของคุณตันนะคะก็จะพบว่าคุณตันจบการศึกษามศ3นะคะแต่คุณตันก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะคุณตันได้จบการศึกษามศ3จากนั้นคุณตันก็ หันมาทำงานนะคะโดยการเป็นพนักงานแบกของซึ่งสมัยนั้นนะคะคุณตันได้รับค่าตอบแทนเพียงวันละ7 บาทเท่านั้นนะคะจากนั้นคุณตันก็หันมาเปิดร้านหนังสือด้วยความที่คุณตันเป็นคนที่ช่างจดช่างจำช่างสังเกตนะคะลูกค้าท่านไหนมาก็จะรู้เลยว่าลูกค้าท่านนี้ ชอบหนังสือไหนประเภทไหนคุณตันก็จะเป็นคนหยิบใส่ถุงให้กับลูกค้าเลยค่ะทำให้ร้านในย่านนั้นร้านคุณตันดังที่สุดแล้วนะคะจากนั้นคุณตันก็มีการขยายกิจการนะคะโดยการซื้อห้องแถวเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เลยค่ะเห็นไหมล่ะคะความสำเร็จของคุณตันภาสกรนาทีนะคะและมีอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งค่ะวันนี้ครูก็ได้นำเสนอบุคคลท่านนี้นักศึกษาคุ้นไหมคะนั่นแหละค่ะ ตลกร้อยล้านของไทยเราชื่อว่าคุณหม่ำจ๊กมกนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นคุณเพชรไทยวงคำเหลานะคะซึ่งเป็นผู้ประสบความสำเร็จด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ถ้าเราได้ศึกษาประวัติของคุณหม่ำนะคะจะรู้ได้เลยนะคะว่าคุณหม่ำจบการศึกษาจากกศน.ของเรานั่นเองนะคะด้วยความที่คุณหม่ำนะคะ เป็นผู้ที่ มีความสนใจความถนัดเฉพาะตัวนะคะแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้คุณหม่ำเป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆธุรกิจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิต ภาพยนตร์หรือว่าผลิตรายการโทรทัศน์หรือแม้แต่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารด้วยนะคะเห็นไหมล่ะคะทั้ง3ท่านประสบผลสำเร็จด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะนักศึกษาพอจะแบบสนใจความหมายของการเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวครูก็จะมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงความหมายของการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
การเรียนรู้เป็นเรื่องของทุกคน ศักดิ์ศรีของผู้เรียนจะมีได้ เมื่อมีโอกาสในการเลือกเรียนในเรื่องที่หลากหลาย และมีความหมายแก่ตนเอง การเรียนรู้มีองค์ประกอบ2ด้าน คือ องค์ประกอบภายนอก ได้แก่ สภาพแวดล้อม โรงเรียน สถานศึกษา สิ่งอำนวยความสะดวก และครู องค์ประกอบภายใน ได้แก่ การคิดเป็น พึ่งตนเองได้ มีอิสรภาพ ใฝ่รู้ ใฝ่สร้างสรรค์ มีความคิดเชิงมีเหตุผล มีจิตสำนึกในการเรียนรู้ มีเจตคติในเชิงบวกต่อการเรียนรู้ การเรียนรู้ที่เกิดขึ้น มิได้เกิดจากการฟังคำบรรยาย หรือทำตามที่ครูผู้สอนบอก แต่อาจเกิดขึ้นได้
การเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ก็อาจจะ เกิดจากสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ก็อย่างเช่นนะคะ การเรียนรู้โดยบังเอิญ การเรียนรู้โดยบังเอิญนั้นก็คือการเรียนรู้ที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ 2. การเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้ด้วยความตั้งใจของผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนปรารถนาที่จะเรียนในเรื่องนั้นๆ ผู้เรียนจึงคิดหาวิธีการในรูปแบบต่างๆ หลังจากนั้นก็จะมีการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเอง จะเป็นในรูปแบบที่ทวีความสำคัญในโลกของยุคโลกาภิวัตน์นะคะ บุคคลที่สามารถปรับตัวเองนะคะ ให้เข้ากับยุคกับสมัยนะคะ โดยการใช้สื่อในยุคใหม่นะคะ จะทำให้บุคคลท่านนั้นนะคะ มีคุณค่าและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี 3. การเรียนรู้โดยกลุ่ม การเรียนรู้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบกลุ่ม โดยที่จะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิหรือวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญมาบรรยาย แล้วทำให้สมาชิกได้เรียนรู้จากวิทยากรที่พูดนะคะ 4. การเรียนรู้จากสถาบันการศึกษา เป็นการเรียนรู้แบบเป็นทางการ ซึ่งจะมีหลักสูตร มีการประเมินผล มีระเบียบในการเข้าศึกษา ผู้เรียนก็ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของสถานศึกษานั้นๆ เมื่อครบตามเกณฑ์นะคะ ก็จะได้ใบประกาศนียบัตรหรือว่าปริญญานะคะ จะเห็นได้ว่าความหมายของการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะ การเรียนรู้ด้วยตนเองหมายถึงกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนริเริ่มที่จะเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือสอบถามขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือไม่ก็ได้นะคะ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ความสนใจ ความถนัด หรือว่าความต้องการ มีเป้าหมาย รู้จักแสวงหาทรัพยากรของการ หาแหล่งเรียนรู้ เลือกวิธีที่จะเรียนรู้ จนถึงการประเมินความก้าวหน้าของการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ หรือจะร่วมมือกับผู้อื่นก็ได้ ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีความรับผิดชอบ และมีการควบคุมการเรียนของตัวเองด้วยนะคะ ความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ คือความสำคัญต่อตัวผู้เรียนนะคะ แล้วก็ความสำคัญต่อสังคมค่ะเรามาดูกันนะคะว่าความสำคัญต่อตัวผู้เรียนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. ทำให้คนมีการพัฒนาทางด้านปัญญา จากคนที่ไม่มีความรู้มาเป็นผู้รู้และทำเป็น 2. ทำให้คนสามารถปรับและประยุกต์ใช้ความรู้ไปสู่สถานการณ์ใหม่ๆ ทำให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานค่ะ 3. ทำให้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และอย่างมีศักยภาพ เป็นผู้แก้ปัญหาเป็นและมีความสุขค่ะ สำหรับความสำคัญต่อสังคมนั้นนะคะ สังคมปัจจุบันเป็นสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง มีข้อมูลข่าวสาร และความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม การแสวงหาความรู้และนำความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ จะทำให้อยู่รอดในสังคม ถ้าคนเราสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นสังคมที่มีการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะสำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเองมีลักษณะอย่างไรนั้นนะคะ การเรียนรู้ด้วยตนเองมีลักษณะอยู่2ลักษณะก็คือ ลักษณะองค์ประกอบภายในนะคะ ซึ่งลักษณะองค์ประกอบภายในก็คือลักษณะที่เป็นบุคลิกคุณลักษณะของส่วนบุคคลของผู้เรียนในการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ โดยที่ผู้เรียนเนี่ยมีคุณลักษณะในการเรียนด้วยตนเอง จะมีความรับผิดชอบต่อความคิดและการกระทำเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะ รวมทั้งรับผิดชอบในการบริหารจัดการตัวเองค่ะ แล้วก็องค์ประกอบภายนอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนของการวางแผน การเรียน การปฏิบัติตนตามแผน และการประเมินการเรียนรู้นะคะ ก็จะส่งผลการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ของผู้เรียนซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้ประโยชน์ต่อการเรียนรู้มากที่สุดเลยค่ะ สำหรับองค์ประกอบการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1. การวิเคราะห์ความต้องการของตนเอง จะเริ่มจากผู้เรียนแต่ละคนบอกความต้องการและความสนใจของตนเองนะคะ ให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแนะนำและเพื่อนอีกคนก็จะทำหน้าที่การจดบันทึกนะคะ การกระทำเช่นนี้ก็จะหมุนกันทั้ง3คน แสดงบทบาทให้ครบทั้ง3ด้านนะคะ ก็คือผู้นำเสนอความต้องการ ผู้ให้คำปรึกษา และผู้ที่คอยจดบันทึกค่ะ การสังเกตการเพื่อประโยชน์ในการเรียนร่วมกัน และช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะคะ ในทุกๆด้าน 2. การกำหนดจุดมุ่งหมายในการเรียน โดยเริ่มจากบทบาทของผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนควรศึกษาจุดมุ่งหมายของวิชานั้นๆ แล้วเขียนจุดมุ่งหมายในการเรียนรู้ของตนเองให้ชัดเจน เน้นพฤติกรรมที่คาดหวัง วัดได้มีความแตกต่างกันของจุดมุ่งหมายในแต่ละระดับค่ะ 3. การวางแผนการเรียน ให้ผู้เรียนกำหนดแนวทางการเรียนตามวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ จัดเนื้อหาให้เหมาะสมกับสภาพความต้องการ และความสนใจ ระบุการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับตนเองให้มากที่สุดนะคะ 4. การแสวงหาแหล่งวิทยาการทั้งที่เป็นวัสดุและบุคคลนะคะ แหล่งวิทยาการที่เป็นประโยชน์ในการศึกษาก็เช่นห้องสมุดหรือว่าพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะสำหรับทักษะต่างๆที่มีส่วนช่วยในการแสวงหาแหล่งวิทยาการได้อย่างสะดวกก็อย่างเช่น ทักษะการตั้งคำถาม ทักษะการอ่านเป็นต้นค่ะ 5. การประเมินผล ควรประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเองตามที่ได้กำหนดจุดมุ่งหมายของการเรียนไว้นะคะ และให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เกี่ยวกับความรู้ ทักษะ ทัศนคติ และค่านิยมสำหรับขั้นตอนในการประเมินก็ได้แก่ การกำหนดเป้าหมาย วัตถุประสงค์ให้ชัดเจน การดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ การรวบรวมหลักฐานจากผลการประเมินเพื่อการตัดสินใจ การเปรียบเทียบข้อมูลก่อนเรียนและหลังเรียน การใช้แหล่งเรียนรู้จากครูและผู้เรียนเป็นหลักในการประเมินนะคะ องค์ประกอบการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะ ผู้เรียนควรมีการวิเคราะห์ความต้องการ การวิเคราะห์เนื้อหา กำหนดจุดมุ่งหมาย และการวางแผนในการเรียน ควรมีการแสวงหาแหล่งวิทยาการ และมีวิธีการในการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีเพื่อนเป็นผู้ร่วมการเรียนรู้ไปพร้อมกัน และมีครูเป็นผู้ชี้แนะชี้นำ อำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษา ทั้งนี้ครูอาจจะมีการวิเคราะห์ ความพร้อม หรือทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในการก้าวเข้าสู่การเป็นผู้เรียนที่เรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ การกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะ ก็คือการกำหนดจุดมุ่งหมายของผู้เรียนนะคะ ว่าปลายทางนั้นผู้เรียนจะบรรลุถึงจุดมุ่งหมายอะไรบ้าง ภายหลังจากที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเองไปแล้วนะคะ ซึ่งสามารถกำหนดได้ทั้งทางด้านทักษะทางปัญญา ก็อย่างเช่น ความรู้ ความจำ ความเข้าใจ และที่สำคัญคือการนำไปใช้นะคะ ส่วนทางด้านของทักษะความสามารถก็อย่างเช่น การปฏิบัติ หรือว่าการแสดงออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ ความรับผิดชอบในการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำผู้เรียนไปสู่การเรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะว่าความรับผิดชอบในการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้น หมายถึงการที่ผู้เรียนสามารถควบคุมเนื้อหากระบวนการ และองค์ประกอบสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ของตนเอง ก็เช่น การวางแผนของตนเอง โดยอาศัยแหล่งทรัพยากรความรู้ต่างๆ ที่จะช่วยนำพาไปสู่แผนการปฏิบัติ แต่ภายใต้ความรับผิดชอบของผู้เรียนนั้น ผู้เรียนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการวางแผนการเรียนรู้ของตน และเลือกสิ่งที่จะเรียนจากทางเลือกที่กำหนดไว้นะคะ สามารถเลือกแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์และการวางแผนทั้งหมด ตลอดจนถึงการประเมินความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของตนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียนและครูควรจะมีบทบาทอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะได้เปรียบเทียบบทบาทของครูและผู้เรียนตามกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ความต้องการในการเรียน บทบาทของผู้เรียนนั้นควรจะเป็นยังไงนะคะ ผู้เรียนก็ควรที่จะฝึกการกำหนดจุดมุ่งหมายในการเรียน รู้จุดมุ่งหมายในการเรียน และเรียนให้บรรลุถึงจุดมุ่งหมาย ร่วมพัฒนาเป้าหมายการเรียนรู้กำหนดจุดมุ่งหมายจากความต้องการของตนนะคะ ในส่วนบทบาทของครูล่ะคะ เรามาดูกันสิว่าบทบาทของครูควรจะเป็นยังไงนะคะ ครูก็จะคอยกำหนดโครงสร้างคร่าวๆ วัตถุประสงค์การเรียนของวิชานั้นๆนะคะ ช่วยให้ผู้เรียนเปลี่ยนความต้องการที่มีอยู่ให้เป็นจุดมุ่งหมายการเรียนรู้และเป็นไปได้นะคะเปิดโอกาสให้มีการระดมความคิดระดมสมอง ร่วม แสดงความคิดเห็นและการนำเสนอ แนะนำให้ผู้เรียนได้คิดและวิเคราะห์เองนะคะสำหรับในการออกแบบแผนการเรียนรู้ บทบาทของผู้เรียนนั้นนะคะ ก็ควรที่จะฝึกการทำงานอย่างมีขั้นตอน อย่างมีระบบจากง่ายไปยาก การใช้ยุทธวิธีที่เหมาะสมในการเรียนมีความรับผิดชอบในการดำเนินงานตามแผน ร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมรับผิดชอบในการทำงานกลุ่ม รับผิดชอบควบคุมกิจการของการเรียนรู้ของตนเอง ตามแผนการเรียนรู้ที่กำหนดไว้นะคะ ในส่วนของบทบาทของครูนั้น ครูก็จะควรที่จะเตรียมความพร้อมโดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ วิธีการทำงาน ต้องทราบว่าเรื่องใดใช้วิธีใด สอนอย่างไร และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพียงใดนะคะ ยั่วยุให้เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่ยั่วยุให้แตกนะคะแล้วก็เป็นผู้ประสานสิ่งที่ตนเองกับสิ่งที่ผู้เรียนต้องการ และที่สำคัญครูจะต้องแนะนำข้อมูลให้ผู้เรียนเกิดการคิดและวิเคราะห์เองนะคะ ตลอดจนถึง แนวทางที่แจ่มแจ้ง สร้างทางเลือกที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้เลือกปฏิบัติตามแนวของตนเองนะคะ ในการแสวงหาแหล่งวิทยาการนั้น บทบาทของผู้เรียนนะคะ ก็ควรที่จะฝึกค้นหาความรู้ตามที่ได้รับมอบหมายจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะกำหนดบุคคลและสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการสืบค้นข้อมูลร่วมกับเพื่อนๆด้วยความรับผิดชอบ
เลือกใช้ประโยชน์จากกิจกรรมและยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้นะคะ บทบาทของครูผู้สอนนั้นนะคะครูผู้สอนนั้นก็จะสอนในเรื่องของกลยุทธ์การสืบค้นข้อมูลการถ่ายทอดความรู้ ถ้าผู้เรียนต้องการนะคะแล้วก็กระตุ้นความสนใจชี้แหล่งความรู้แนะนำการใช้สื่อที่เหมาะสมนะคะจัดรูปแบบเนื้อหาสื่อการเรียนที่เหมาะสมบางส่วนแล้วก็คอยสังเกตคอยติดตามว่าผู้เรียนเนี่ยจะขอความช่วยเหลือไหมหรือว่าให้คำแนะนำเมื่อผู้เรียนเกิดปัญหาและความต้องการที่จะปรึกษาคุณครูนะคะ ในด้านของการประเมินผลการเรียนรู้นั้นบทบาทของผู้เรียนนะคะก็ควรที่จะฝึกการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเองมีส่วนร่วมในการประเมินผลผู้เรียนประเมินผลสัมฤทธิ์ด้วยตนเองบทบาทของครูผู้สอนนั้นจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการประเมินผลการเรียนรู้นะคะบทบาทของครูก็คือจะให้ความรู้และฝึกให้ผู้เรียนในการประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลายเปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้นำเสนอวิธีการหรือว่าเกณฑ์การประเมินที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ จัดตารางการประเมินผลที่ใช้ร่วมกันทั้งครูผู้สอนและผู้เรียนนะคะแล้วก็ที่สำคัญครูผู้สอนก็จะคอยแนะนำวิธีการประเมินเมื่อผู้เรียนเกิดข้อสงสัยนะคะจะเห็นได้ว่าทั้งครูและผู้เรียนก็ต้องมีการวินิจฉัยความต้องการที่จะเรียนรู้ความพร้อมของผู้เรียนเกี่ยวกับทักษะความจำเป็นในการเรียนซึ่งครูก็จะเป็นผู้ฝึกฝนให้แรงจูงใจให้คำแนะนำคอยเป็นที่ปรึกษาอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการเตรียมความพร้อมนั่นเองนะคะ ส่วนผู้เรียนก็ต้องเป็นผู้ที่เริ่มต้นปฏิบัติด้วยความกระตือรือร้นมีความรับผิดชอบแล้วก็เอาใจใส่ต่อการเรียนรู้ของตนเองด้วยนะคะดังหลักที่ว่าการเรียนรู้ต้องเริ่มจากตัวเราเองนะคะ ผู้เรียนนะคะก็ควรที่จะนำหลัก หัวใจของนักปราชญ์เข้ามาด้วยหัวใจของนักปราชญ์นั้นมีอะไรบ้างก็คืออย่างที่นักเรียนเคยได้ยินนะคะหัวใจของนักปราชญ์คือสุจิ ปุลินั่นก็คือ ฟังคิดถามแล้วก็เขียนมาใช้ในการสังเคราะห์ความรู้นะคะแต่ภายใต้ของความเป็นอิสระในทางเลือกของผู้เรียนด้วยวิจารณญาณที่อาศัยเหตุผลประสบการณ์หรือว่าคำชี้แนะจากผู้รู้จากครูและผู้เรียนจึงเป็นความรับผิดชอบร่วมกันต่อความสำเร็จในการเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ส่วนในลักษณะของความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วย 1. การมีส่วนร่วมในการวางแผน การปฏิบัติตามแผน และการประเมินผลการเรียนรู้ 2. การเรียนรู้ที่คำนึงถึงความสำคัญของผู้เรียนเป็นรายบุคคลก็จะได้แก่ความแตกต่าง ในความสามารถ ความรู้พื้นฐาน ความสนใจ วิธีการเรียนรู้ จัดเนื้อหาและสื่อที่เหมาะสม 3. การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก็จะได้แก่การสืบค้นข้อมูล ฝึกเทคนิคที่จำเป็น เช่น การสังเกต การอ่านอย่างมีจุดประสงค์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการบันทึกเป็นต้นนะคะ 4. การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ได้แก่การกำหนดให้ผู้เรียนแบ่งความรับผิดชอบในกระบวนการเรียนรู้ การทำงานเดี่ยว หรือว่าจะเป็นการทำงานกลุ่มที่มีทักษะการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ส่วนข้อที่ 5 การพัฒนาทักษะการประเมินตนเอง และการร่วมมือในการประเมินร่วมกับผู้อื่น ก็ได้แก่การให้ผู้เรียนเข้าใจความต้องการในการประเมิน ยอมรับในการประเมินจากผู้อื่น เปิดโอกาสให้การประเมินหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ เรื่องของกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนวินิจฉัยความต้องการในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายในการเรียนรู้ วางแผนการเรียนรู้โดยใช้สัญญาการเรียน เขียนโครงการการเรียนรู้ดำเนินการเรียนรู้ และประเมินผลการเรียนรู้ ผู้เรียนก็จะได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้มากที่สุดนะคะ และนักศึกษาก็อย่าลืมสัญญากับครูนะคะว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่ายังงงๆอยู่ในเนื้อหาไหนตามที่ครูได้ยกตัวอย่างมาแล้วนั้น นักศึกษาก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากแบบเรียนได้นะคะ ทักษะการเรียนรู้รหัสวิชาทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือว่าจะประสานกับครูผู้สอนครูประจำตำบลได้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ